สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
หอบอันนี้สุผู้สุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะล่องมาเลาะเบิงโขกเบิงปลาเด้อค่ะ เด้อ
อืม
โอ้ย แจ๋วแจ๋วเยี่ยมเยี่ยม
เจ้าลูกเนาะ
ไปมื้อนี้มาหาหยังใหญ่ หาเห็ดติ
หาเห็ด
<laughs> พ้นพวมตกได้
ขอปลาหาเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
พ้นพวมตกได้สองมือมาหาของปลาค่ะพี่น้อง
จ้า อืม
ไปเบิงสิหมานอีหยังแน่ๆใบใหม่ก็เอาอีหยังก็เอาที่กินได้ไป
อืม
มายางเหยียบใบใหม่ เล่นอยู่โขกอยู่ป่า
ไม่ออกเด้อจากปูจากเขาจากพาจากลูก
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผมทั้งในและต่างประเทศ คลิปประจำวันที่เจ็ดเมษาครับ แมนบ่บุ
ต้องพอดี
ต้องต้องพอดี
ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ต้องพี
เออ
มีบ่
บ่หัวแล้ว
นี่แหละครับเป้าหมาย
อืม
หน่อไม้ครับ
บ่มีก็หาไปซะแล้ว
หามึงไปเรื่อยๆ หามึงทุกกอทุกกอ หน่อไม้นี่แซ่บถือใจแห้ง ยายมึงกันนะมีเห็ดปวกบ่
ก็หาไปซะแล้ว
พุดอีนู่นพุดอีโฟม บ่มี บ่ท่านออก
ไปหาหยังเนาะพี่น้องเนาะมามาบ๊ายบาย
ไปสิพะ ไปหาขี้เล่ม
ไปเด้อไปเด้อ รักนะจุ๊บจุ๊บ
ใหญ่มองไม่เด้อค่ะเด้อพี่น้อง หาหนอใหม่บ่หมานสิมาหา
สองบาทแล้ว มันบาทอยู่ค่ะ
เกือบครึ่งชั่วโมงผ่านไปเดินทางเลาะมาเรื่อยๆบอง ที่เขาเจอหาเห็ดนั่นแหละ เลาะลองเลาะลองเลาะลองพี่น้องเอ้ย
บ้านเห็ดมากูเนี่ยคือบ่เก็บผัก
รักนาบอ ไปหาขี้เล็บพี่น้องเอ้ย กะหา
บ๊ายบาย
ดอกตุ้มๆที่มันเหลือ
เออสองสองสองบาทละสิ
เอา
อืม
อู้นี่แกว่าผักมันเป็นหยังนี่
อวยมาหาเห็ดขมพี่น้อง
เก็บเลยเก็บเลย
กูอยากผัดไหม
เออ มา
เอา
ใหญ่เบิ่งนั่นแม่
ดอกแรกเลย
หมานแล้ว
ยายเห็นบ่
ยายเคยเห็นเห็ดหนานี่บ่
บ่
บัว
เคยเห็นเห็ดเดือนเมษาบ่
อืม
มาเบิ่งเร็วๆมาเบิ่งก่อน
แม่ไปท่านเห็นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปหาอยู่ดอกบัน อีหยังเกาะบันเขดอนนี่
ไห้ อืม
วายฮั่น
ไหว
ไหว
ยายก็พวกเห็นมันขึ้นเนาะ
อืม
โอ้
นี่ครับ
อย่าไปเคลียร์จังสันเด้อ
นะมันอยู่จังไหนวะกูบ่เห็นเด้อนี่
แม่นางเฮ้ย
กำลังเขียวๆ
<coughs> ดอกตูมน้อยๆอ่ะนะ
อ๋อนี่
ไห้
แต่ว่าห้อยคนมา
อ๋อ
คนห้อยคนมาเอาแล้วพี่น้อง
อืม
นี่ครับ
ที่ว่าที่จงไว้อะ
นี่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 น้อยๆอีก
อืม อืมไอ้ยายบ่ยายบ่เห็นหรอกตา ตายาย
จักสิได้บ่ได้ดอกมือมือนี่พี่น้อง
มาควันหอดเคลียร์พุ่น
เพิ่นเพิ่นมาก่อนกับ นี่แหละครับผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนเฮ็ดนานี่
แต่ว่า อยู่นั่นเฮาก็บอกอยู่เพิ่นเพิ่นถามว่าหาอยู่ไสหาอยู่บ่องนี้แหละเฮาก็บอกเพิ่น
อืม
แต่ว่าแต่เฮาเฮาหาเฮาสิบ่เคลียร์
อันนี้เพิ่นเพิ่นเคลียร์
หมุนเบิดเลย
นี่แหละครับผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนพี่น้อง ความเร็ว มาไวก็ได้ก่อนล่ะผู้ใดตื่นเช้าก็ได้ก็ได้เฮ็ดก่อนหมู่ผู้ใดตื่นสวยก็บ่ได้หรือได้น้อย
บ่เฮาสิลองเลาะมา
เบิ่งห้องเขาเคลียร์แม่
ก็ย้อนสิมาสวยก็รอ คนงามเลือดแต่งตัวอยู่พี่น้อง รอย่ายทาลิปสติกแต่งหน้า <laughs>
ก็สิรับได้พี่น้องเอ้ยก็สิสวย
เออ
โอ้ย
เฮ็ดสีลุงเกิดละอีกบ่โดนเฮ็ดสิออก
โอ้เฮ็ดอันหลายๆสีนั่นนะ
อืม
ครับเกิดเกิดเป็นหมู่หลายๆนั่น
อืมอืม อืม แล้วก็กินได้เด้นี่อืม มันบ่แม่นเฮ็ดเบื่ออืม หักแต่บ่นิยมทีมสาวเจอบ่นิยม
เฮ้ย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 
อิหยัง จะเป็นเสียงดังยาย หาบืนไปหยังมากันเงียบๆ
นี
อืมพ่อแล้วพอแล้วพอแล้วพี่น้อง อืม โอ้ดอกงาม
ป๊า
มันบ่มันก็บ่สิอู้ยไปถืออันหน่อยมันแหม่
ด อืมบ่เป็นหยังผมไม่หันละ
พายายมาส้มปลา
เห็น เห็นเป็นเชื้อตัว
อุ้ย
ฝนลงนี่ละกะทีนั่นอีกแล้วพี่น้อง
อืม พอแล้วพอแล้วยายมาเบิ่งนี่ดอกเฮ็ดไม่ใช่สี่ยาย
ไอ้
อ่ะ
ตาได้เลยจงมาเห็นจังเถอะวะ
ห่วยยางยายคือยางคือจังผู้เฒ่าแต่ว่า
ป้ายายไปถึงหนึ่งงามบ่
โอ้ยงามเนาะ
ฮะ
อืม
ไห้
นี่ อัน
ตาไล่เมิดแม่
ตาทองบ่ได้มาดอกเราคุ้มเขาเฮ็ด อิหยังก็โถส้วมบ่
เออ
อืมอืม
โอ้ยงามงามงาม
งามเนาะอวดอวดเหยียบได้ยายนั่น
ไห้
นั่น เฮ็ดเฮ็ด
ไห้ให้จอเบิ่งก็ได้
อืมเบิ่งขา อีพ่ออีแม่ขา
ขาใหญ่เนาะ
อืม เบิ่ง
เพิ่นมาหาแล้วล่ะครับพี่น้อง
อืม
ก็ หายากจังน้อยได้ดอกสองดอกก็ถือว่าดีแล้วพี่น้อง
คือมาหาเดี๋ยว
ใคร
มาเล่นมาเล่น
เห็น
ก็อยู่บ้านซื่อๆ
มาเล่นมาคอยโจเกียรติจิกหลายหลาย
นะ
อืม
เดี๋ยวลองมา
จับจับเอาไปให้ยายส่งเนี่ย
เนาะ
ให้เลิศ เอาไปให้ยายส่งปิ้งเนี่ย
ยายส่งเรา เอาไปเฮ็ดยาซ่า
ถามมาพี่เลย
ไง ยาย
ไห้
คือบ่เห็นหุงเห็ด
โอ้ยกลมหายกว่าคนเฒ่า
นี่ งานเห็ด
ไห้
งาน
ไหน เอาเอาเอามันเห็นอันนี้ก็ไม่เห็นคือกันนี่
เกือบเหยียบ
เกือบเป็นเหยียบโอ้ยตาย
นี่
อุ้ยจังไหนจังพากันบ่เห็นเห็ด
บ่ได้กินแล้วดอก
ก็คนบ่เห็นหุงเนาะ
บ่ได้กินแล้วดอก
ตามันไล่เหมือนแหละ
เอายังเห็ดตา
อุ้ย
หาดีๆยายมันอยู่น้ำ
อุ้ยนี่เด้มาดู
กอหญ้า
หวน
ไหน
นี่ยายพวกเห็นนี่นี่นี่แม่นบ่นี่เขาเห็นดอกนี่นะ
เอา เอา
อุ้ย อู้มาเยอะขวนพี่น้องเอ้ยนี่อู้นี่นี่พวกเห็น
เอา
กลมเมา
ใส่ใส่ดอกยายเห็น
นี่
นั่น
เออ
กลมมาจด
นี่แหละ
นี่
ต้องหาดีๆแล้วพี่น้อง
โอ้ยมันดอกแผดได้หักอันนี้เนาะอืม
นะ
มันสนมันออกดีน้ำ
อืม
พี่ดอกนี้เด้อ
ภูมิหญ้าใส่ใส่ดอกเธอเห็น
นี่นี่นี่ นี่
หายยาก
เออ ดอกนี่งามอยู่พี่น้อง
กำลังเละๆเยอะ
โอ้ย
อุ
ขวน้
ยกลมหายากสิเนาะพี่น้องเอ้ย
หาเห็ดเดือนเมษาสิแหละ
นะ
โอ้ย บ่นานเลยเออเลยนี่แหละ
อืมก้มก้มก้ม
นะ โอ้ยอ้วนเนาะ
อืม
เอา
จองเอาคือ
หามา
ไหน ค่อยๆจอบเด้อ
ก็ตามที่ประสบการณ์เคยหาเห็ดมากับ
บ่เคยจอบ
บ่อยากเคลียร์เด้อพี่น้อง
ไม่อยากเคลียร์ปันใดนะ
บ่อยากเคลียร์ครับ
คอยคอยชองเอา
เห็นก็คือเห็นบ่เห็นก็บ่เป็นหยัง
คอยชองเอา
เพราะว่ายิ่งเคลียร์ยิ่งเชื้อมันยิ่งตายครับเพราะว่าเขาเปิด เปิดใบไม้แห้งเปิดอิหยังออกแล้วนี่แดดมันถือเชื้อมันตาย
เห็นนะ ไหน
ตามประสบการณ์ที่หาเห็ดมาปีที่ผ่านมาแล้วพี่น้อง เขาก็ศึกษาไปเรื่อยๆครับ
เปลี่ยนแปลงกันหา ออกอีก
วีด
แม่นหยังยาย
หาจะได้
นี่หาคือสิไปเอาดอกบัวยายเอาดอกบัววะ
โอ้ยยายอยากได้ดอกบัวอยู่
วิวงามบ่พี่น้อง
นะดอกบัว หน่วยหลายเนาะ
บัวตั้งแต่เป็นหน่วย
เนี่ย
กำลังเป็นดอก
ไปแม่โตแกกับนี่ต้นดอกนี่
พ่อเราบ่เฮ้ย
เออ ดอกนี่ผัดเผาวะคือ
เอา ฮะ
เออเป็นสีคือใบใหม่เลย
นะก็ย้อนนี่คือไปใหม่เลยจะบ่
มันสิแห้งละติ
หน่วยแบบกะทินเอาลงกับไข่ไข่เละไข่ไข่นี่ ดูนี่ นี่
ใส่
นี่
เอาอุ้ยบ่ทันเฒ่า
อืมบ่ทันเฒ่าอีหลี
น่าน
เริ่มงามสิ
อืม
หมองนี้มันมันถึกแดดคัก
อืม
แม่นมันเลยปรับสภาพสี บ่ได้ว่าสิได้หลายได้ซ้ำได้แกงมื้อนั้นดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้พายายมาหาเปิดหูเปิดตา
มาล้อลอง
โคกเห็ดโคกป่า
มาล้อลองนี่ว่า
บ่มันก็คือดอกเห็ดเด้เนาะใบใหม่แม่
ให้หายให้หายคิดถึงนะ
มาล้อลองล้อลอง
โอ้ย
ให้หายคิดถึง
มันก็คือดอกเห็ดนี่ได้ใบใหม่
คือกันล่ะยาย มากฐินนรงค์หังคือกันครับ
อืม
มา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 
เอาพออีกแล้วครับพี่น้อง
สองดอก
ฮะสองดอกพะนะโอ้เหลียวเห็นแต่ไกลๆแล้วพี่น้อง ใส่อีกดอกหนึ่งโอ้สองดอกน้ำกัน
นี่ อืมนี่ นี่
นี
ยายก็งมห่า อุ้ยตายกู
อืม มันเอียงแล้วนั่น
รูดีข้าวสาร
ฮะ
จ้าอี
จะจะเอ โอ้ยนี่บักหอย
เอา หมุนออกมา
บักหอยคือเห็ดเลย
อืม อืม อืมระวังมือตกน้ำนะยายแต่ว่าบ่ลึกดอกว่าเนี่ยมันเป็นเดินไป
กิ่งลงไปเลยมามา มา
เอิ้นยายไปมึงกันนะมันเป็นจังไดเห็ดนะเราเพิ่งเห็นเห็นดอกเดียวเอง
นี่
โหมันบะ
บานเป็นดาวกระจาย
แกบ่ทันเห็นนี่
ดาวกระจายแสดงว่า น้อยชิง
เมียน
นี่
หวยจีนู่น เดี๋ยวสิลองขุดเบิ่ง
เห็นจักรยานพี่น้อง
จักรยานสามสี่คัน
หูแล้วว่าเพิ่นมาหาอีหยัง
นี่ ขุดไปเต็มเลย
นี่ครับเพิ่นมาหาขุดกินูนครับ
เอาเสียมาย่าย
กินูนมนกินูนแดง
ทดสอบสายตาย่ายแล้วบ่ผ่านบ่ได้หาเห็ดดอก
นี่ ห้อยเพิ่นขุดหลายอยู่พี่น้อง พุ่น
หาขุดจีนู่นยังวะนี่ห้อยเขาขุดไปเต็มๆอยู่น้ำทางดีๆ
ว่าจะบ่มีทาง
ก็เอาหมวกปิดตาไว้มันอยู่เห็นหูบ่ โอ้จ้ะต้องนั่งหัวเราอยู่ข้างหลัง จังไว้ เอามา
เจ้าเจ้าเจ้า
เจียวเจียวเจียวสิลองเบิ่ง
เจ้านางหัวโหลอยู่เฮือน อู้บอกดิ
บ่แม่นเพิ่นขุดหรอติขวยนั่น
บอบอบอ
สามสี่ขั้นอยู่ในนั้นกูว่า
เออ
ฉันมันหูได้ดี
บ่
ขุดอินขุดอีนู่นนี่เขาโจกเบิ่งน้ำใดเฮาละบ่หูหานโจกเว้ยกันบ่ได้ใช้ถุงมือ นี่
บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาจีนูนเนาะพี่น้อง
อืมอู้นี่เด้
เฮ้อ
นี่
ใส่
นี่ นั่น
อุ้ยนั่นจีนูนแดง
มาเด้อหวน ฮ่าฮ่าฮ่า
มันจะเจอมานี่เห็นแล้วมานี่
หวยไปจังได
นั่นขวยหนึ่งเฮ้ย
นี่
แม่นบ่นั่น
บอบออันนั้น
นะ
ควยมดดำตัวนั้น
ติ เอานี่ได้แล้วพี่น้อง เห็นแล้วมานี่แนวแซ่บอีกชนิดหนึ่งพี่น้องมานี่
เจ้าสิได้หาบ่ดอกบ่ได้เตรียมตู้
เอา วันหลังพุ่นละ
อุ้ยนี่
นั่น
วินี่ตู้หนึ่ง
มี
โอ้บาดเจ็บ
บ่ได้บ่ได้ดอก
บาดเจ็บสาหัสเลย
ทีมซะ
โอ้ย
บางเทื่อหู้หนึ่งก็มีสามสี่ตัวพุ่นเด้พี่น้อง
เขาว่าเจ็ดเป็ดตู้ก็มี ไอ้ มันต้องคอยกุนคอยจูเขาว่ะนี่นี่นี่เฮ้ย
นั่นนั่นแม่นอีหลีอ่ะ
อ่า
เอื้อ
นั่น
ดีที่พกเสียมมานำขาที่สามของยายเลิศ
นี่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  นี่อีกตัวหนึ่ง
เอื้อ
นี่อุ้ยเขาใส่อีกตัวหนึ่ง
อุ้ยสรุปอู้สี่ตัวเหรอดินี่
นี่สี่ตัวแล้ว
สี่ตัวได้สาม
พี่พี่ เห็นเห็นแบบๆนี่
ห้าตัวได้สี่พี่น้อง
พี่พี่พี่
อุ้ยเป็นตามาขุดเถอะวะ
อือ พี่
เป็นตามาขุดเถอะวะหูเดียวมีห้าตัว
นี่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 เห็นบ่เหลื่อมเหลื่อม
เอาเอาเอามาเอามา อันเหลื่อมๆหากไหมเฮ้ยกินนู่น
กินนู่นนี่
ดิ
นี่นั่น
นานพี่น้อง
อืม โอ้ย
อ่า
ดีตัวมีเสียมขา
อืม
อืม นี่เอาไปหมกใส่เห็ดเผิ่งขมพี่น้อง นี่ครับบ่ท่านได้ว่าได้ดอก <laughs> นี่ครับให้เห็นกันจะๆเลย
ติ่งขลุนขลุน มานบ่มาน
หมานบ่หมาน มือหมานมือบ่ครับธรรมดาการหาอยู่หากินพี่น้อง
นี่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 
มีอีกแล้วติ
เออนี่
ห้วยว่ามันหมดแล้วไหม
บ่บ่มันอยู่
กำลังสิ <laughs> กำลังว่าสิไปอีก
มันอยู่ขอบขอบ มันอยู่ขอบขอบ
นี่เรียกแม่คุยหนึ่งมัน
ห้วย
บ่แมนบ่แมนบ่แมนตัวนั้น
อู้แสดงว่าช่วงนี้หู้หู้หนึ่งมันมันอยู่หลาย
นี่เด้แม่นบ่วิดนี่
บ่แมนตัวนั้นยังว่าขวยหมดตาน้อยโอ้ยเนาะ
มันท่านได้แยกหู้บัดใดมันมันพึ่งบ่อไหม
อืม
แบบว่ามันมาไข่ไว้นะ
อืม คอยเคลียร์คอยเคลียร์
เอา ชี้หามันอีกกันนะ ห้อยเพิ่นห้อยเพิ่นมาขุดนี่หลายพี่น้อง
นั่นเด้เป็นเวิ้งอ้อมอันนี้เลยเด้
เห็นจักรยานเรายางเขามาโคก แปลกใจว่าเพิ่นสิมาอีหยัง
ว่าแต่เพิ่นมาหาเห็ดมันมาเบิ่งอะเห็นห้อยกลนเป็นเซลๆอยู่ โอ้ยรถจักรยาน
หนึ่งสองสามสี่
โอ้โห จักจักรยานมันจะใส่งาน
ไหนหมอใส่เห็นแต่จักรยาน
มันจะจักรยาน
เห็นแต่จักรยานเนี่ย เออ มาบ่มาก็มาเล่นเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าถึงเกิดถึงนายเด้อ
นี่ เปิดหูเปิดตาพี่น้อง
ว่า
จะไหนจะสู่เด้อพี่น้องจะไหนก็เบิ่งได้เด้อ
เดี๋ยวให้อัน ฝนนำลงคักๆก้อนครับประมาณกลางเดือนว่าทั้งกับปลายเดือนสิพาไป
อ่าซาเล้งให้แต่ดุน
สิพาไปเยี่ยมไปเยือนนั่น แผงเห็ดบ้านดงดัง หม่องเพิ่นมีเห็ดมีบักยางขาย
มีของปลาขาย
มีของปลาขายนอหมอกนอใหม่ นี่
สี่ขั้น
พออีกแล้วครับ
มามามา ลูกก็โทษตามที่เขาล่ะว่าสิไปหอดบ้าน
ขณะนี้ก็เที่ยงแล้วพี่น้อง
แต่เฮาออกมากับสี่โมง
เที่ยงกว่าๆใกล้จะได้กลับแล้วล่ะครับพี่น้อง
มันบ่มันก็ มาอัน
มันมามันก็บ่เป็นหยังครับ
นี่
มาพ่อให้หายคิดถึง พ่อให้ยายได้
เฮานี่ติ เฮานี่ติคิดถึงอุ้ยพอนี่แม่เดี๋ยว
มีหยัง
มักย่างไงลน
ฮะ ใส่เอามาให้พี่น้องมึงกันน่ะ
นี่อุ้ยสุกล่ะ
ห้วย
ไอ้ล่ะกุกมัน นี่เห็ดอุ้ยนี่
นี่เขียน
อืม
นี่ว้าย
ห้อยไก่
กินมึงกันน่ะเป็นตาสมแซ่บแต่ว่า
อืมบ่ค่อยสม
อื ม
ห้อยไก่เคียเนาะ
อืม บ่ค่อยสม
<laughs> เอาเอาเห็ดเอาเห็ดเอาเห็ด เอา
ห้อยไก่เคียบ่
อืมไก่ปลา
ผู้อยู่เงื่อนก็เริ่มหิวข้าวแล้วโทรตามแล้วพี่น้อง
ว้าย
เป็นจั่งใดยายเห็นเห็ดดอกแรกของปี
มัวเออเออ พวกเห็น ไอ้กลมจด้
โอ ย กางเกงไหม
เส้นใหญ่ยังสี่เลยพี่น้องเอ้ย
แม่นางเฮ้ย ไปแม่ยาย
เฮ็ดหยังเฮ็ดจัง
ไปไปเฮาเร็วๆแล่นแล่นแล่น
ก็ยายคือมันจะออกยายก็เลย ก้มลง
เขาเห็นเห็ดพะนะพี่น้องสาวเจยเห็นเห็ดจากเห็ดอีหยังไป ไปยายไปมึงพาพี่น้องไปเบิ่งครับ
มามามาเฮ็ดเพิ่งขจร
นั่นพี่น้อง
เฮ็ดเพิ่งขจร
นั่ง นั่งเห็ดพุ่มพูอยู่
มาเฮ็ดเพิ่งขจร
ฮะ
บ่ติดตาบ่
เห็ดเพิงขจร เห็ดเพิงเขา
เฮ็ดเพิ่งเขาแหละ นี่ดอกหนึงแก่บ่นี่
ชิว เอื้อเอื้อเอื้อ
นี่ดอก
ใส่จักดอกสิบ
นี่นี่นี่
สิบดอกเบ้ยห้วยดอกนี่เถาแล้ว
โอ้ต้น ดอกนี่เฒ่าอุ้ยนี่เห็นบ่ออกจนเฒ่า
เถาแล้วบ่เอาเอาทิ้งไว้นี่ละฝนตกมามันก็เปื่อยเป็นเชื้อมันก็เกิดอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
พี่พี่พี่ดอกนึงพี่
ใส่
นี่พี่ นี่
เอื้อ
นี่ นี่
นี่
นี่
อันนี้แซ่บครับหวานหอม
นี่พี่
สมชื่อว่าเห็ดเพิงเขาแล้วพี่น้องอันนี้ ของแซ่บเห็ดราคาแพงครับ
ว่าสิมาเฮือนล่ะเมื่อเฮือนไหมล่ะ ยายเลือดว่าเห็นเห็ดไหน
นี่นี่
เห็นปะคือตาดีไหน
นั่นเฮ็ดบักอึบ่เบิ่งเบิ่ง
โอ้ยเห็ดบักอื้อ
นะ
อืม
โอ้
มันเฒ่าแล้ว
ไหน
มันเฒ่าแล้วนะ
อืมนี่
ยายเลิศเห็นเห็ดบ่เฮ้ย
อุ้ย เออ
เห็ดหยัง
เฮ็ดบักอึ
เห็ดอันเห็ดผึ่งโคมติดมีดไปนำเห็ดบักอื้อนี่ มันเฒ่าแล้วนี่
ไหน
มันเฒ่าแล้ว
โอ้ย กำลังว่าสิมาผูกแขน
สามดอก <laughs>
อุตส่าห์เอาอัน เสื้อใหม่มาผูกแขนอย่างดี้
โอ ยายก็สิพอสิเฮ็ดเฒ่ามันตัวบัดนี้
ไม่หยังวะนี่
เป็นหยังอีก
เฮ็ดขี้เถ้าบ่นี่
ใส่
นี่หยัง
โอ้ยหมากสะแบง
โอ้ยตาลายคือกันตัวนี้
นี่ว่า
ได้ได้ ได้กับพ่อจะเฮ็ดเฒ่า
หันอายุหลายมันก็เป็นจังซี่ว่าคน
ไปไปไปลูกพ่อนั่น
หาไปหามามันก็ไล่หมดสิ
อืม เอาไปครับถอนทับแล้วพี่น้อง ถอนทับแล้วครับ เที่ยงแล้วพี่น้อง
หาเฮ็ดบักอื้อกับบักอื้อเฒ่า
เอา
กลับแล้ว กลับแล้วกลับแล้ว
ไปแล้วครับ
กลับแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม ลาไปก่อนครับคลิปนี้ฟ้าวแห้งพี่น้องหิวข้าว
สวัสดีค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับโชคดีบ่มีหนีครับ
จู้เยี่ยม
กำลัง
หายจากโรคภัยไข้เจ็บทุกทั้งหลายทั้งปวงเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอีกครั้งค่ะ